สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์1คันนะครับ คันนี้สวยเลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 100,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ พาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ และก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ คันนี้สายจอดนะครับ จัดทรงไว้ให้สวยงามนะครับ ยางยังใช้งานได้อีกนาน ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ สีสวยทรงดี ออปชั่นภายใน เพียบเลยครับ เดี๋ยวลองไปชมดูว่าจะสวยถูกใจและสมาชิกจะชอบกันหรือไม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi PAJERO นะครับ ปี 2012 นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ลองชมดูได้นะครับ ทรงดีสีสวยเลยครับ ตัวนี้เบาะหนังสีดำนะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานลองชมลองพิจารณาดูนะครับ 349,000 บาทนะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานลองชมดูได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นี่เลยครับ สภาพภายในสวยครับ สมบูรณ์ มีจอมาให้ มีแอร์แถว 3 นะครับ เย็นทั่วถึงห้องโดยสารทั้งหมดนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยครับ ลองชมดูได้ถ้าสวยถูกใจไปดูรถทดลองขับเจรจาปรึกษาในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ที่กระทุ่มแบนนะครับ นี่เลยครับสำหรับใครที่เน้นหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ดูดีมีเสน่ห์ครับ แล้วก็สีสวยด้วยนะครับ อีกหนึ่งก็คือมือเดียวป้ายแดงครับ ลองชมดูเลยครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ใครหาไว้ใช้งานลองชมลองตัดสินใจดู ไปดูตัวจริงทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างน้อยคันนี้ก็งามราคากำลังดีครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เราก็จะได้ทรงได้ปีได้สภาพนะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นมือเดียว ป้ายแดงมาด้วยครับ ประวัติชัด พาไปศูนย์จูงมือไปศูนย์ได้เลยครับ ไปตรวจสอบเช็คได้หมดครับ ประวัติชัดสายจอดนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ชี้เป้าและนำมาฝากนะครับ สมาชิกท่านใดที่สนใจหารถอเนกประสงค์รถครอบครัวนะครับ ในสไตล์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ชี้เป้าแล้วถ้าใครสนใจก็เจอตัวก็ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ ทรงดีสีสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ต้องบอกว่าสำหรับรถรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆ และราคารถใหม่ๆ ปีใหม่ๆนี่ไปกันเป็นล้านเลยนะครับ เราขับสักประมาณ 350,000 นี่ถือว่าดีงามครับ ได้ใช้ได้อีกยาวๆครับ ตัวนี้อึดทนครับ และเป็นเกียร์ธรรมดาดูแลง่ายซะด้วยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบและสนใจนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปรายละเอียดได้เลยนะครับ ของแถมพอมีนะครับสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ก็ยังได้นะครับ ลองชมดูก่อนเลย ถ้าสวยถูกใจอย่างที่บอกนะครับ เราจะตัดสินใจได้เมื่อเราไปดูรถนะครับ ตรวจสอบเอกสารเช็คเครดิตตัวเองนะครับ ถ้าใครเครดิตดี มีเงินดาวน์ก็ยิ่งผ่อนถูกครับ เอาเป็นว่าเอามาให้ชมนะครับ ลองชมดู ถ้าสนใจจริงนะครับ ก็มีทางเดียวครับ ไปดูรถนะครับ หาข้อมูลได้นะครับ การซ่อมบำรุงดูแล อะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งในแฟนคลับแฟนเพจ Facebook YouTube นะครับ ยิ่งในแฟนคลับของ Facebook นะครับ ก็จะมีคนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แบ่งปันเลยนะครับ คันนี้สวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ